สวัสดีค่ะทุกคน วิธี Recycle ความคิดลบให้เป็นบวกทำยังไง วันนี้ออยจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการสร้างความคิดบวกให้ได้ตลอดเวลา นะคะ โดยที่เราใช้ต้น วัตถุดิบของเราก็คือความคิดลบที่เรามี นะคะ หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือวิธี Recycle ความคิดลบให้เป็นบวกนะคะ ขอเลื่อนนิดนึงอ่ะ มัน จะเกะกะ ออยนิดนึงอ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะ โอเคอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค เรามาดู ชาร์ตที่ออยเขียนไว้เนาะ Recycle ความคิดบวกทำยังไง ขั้นตอนที่1ก็คือให้ observe ก่อน คือให้เราสังเกตก่อนว่า ตอนนี้เรามีความคิดลบอะไรอยู่ในหัว นะคะ คือ เอาง่ายๆคือตั้งชื่อเรื่องความคิดลบอันนั้นให้ได้ก่อน นะคะ ว่าเนื้อเรื่องมันคืออะไร 2 ก็คือ feel คือยอมให้เขาเกิด คือยอมให้อารมณ์นั้นเกิดขึ้นมา โดยไม่ผลักไส โดยไม่ ปฏิเสธมัน นะคะ คือ feel ก็คือรู้สึก กับความรู้สึกลบอันนั้น คืออันเนี้ยอาจจะย้อนแย้งกับวิดีโอก่อนๆที่ออยเคยบอกว่า ทุกคนถ้าคิดลบอ่ะอย่าคิดนาน ให้ทิ้งมันไป แต่อันนี้จะเป็นอีก process หนึ่งซึ่งเราอ่ะจะแปลงร่างความคิดลบเป็นความคิดบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีกเลเวลหนึ่ง ก็คือสรุปก็คือให้เรา feel ก่อนว่า ไอ้เรื่องความคิดลบอันนั้นน่ะเรารู้สึกยังไง ยอมให้มันเกิดขึ้น ยอมให้ร่างกายเราได้ มีประสบการณ์ความรู้สึกอันนั้นก่อนนะคะ ข้อ3ก็คือ reflect สะท้อนมันออกมาว่าต้นตอของความรู้สึกอันนั้นนะคะ สาเหตุอ่ะมันเกิดจากอะไร นะคะ สาเหตุมันเกิดจากอะไร จนถึงขั้นตอนนี้ไอ้ความคิดลบของเราตั้งแต่ข้อ1อ่ะ มันจะเริ่มแปลงไปเป็นบวกแล้ว เพราะว่า เราเริ่ม เหมือนง่ายๆคือจับไตเขาได้ค่ะว่า ฉันรู้แล้วนะว่าสาเหตุของคุณน่ะ คืออะไร นะคะ ข้อ4ก็คือ act act ก็คือการลงมือทำ นะคะ การลงมือทำเนี่ย ก็คือ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เชื่อในปัญญาญาณของคุณว่า เขาจะให้คุณแก้ไขความรู้สึกอันนั้นยังไง ให้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหานั้น นะคะ ซึ่งบางคนจะบอกว่า ก็ฉันไม่รู้ต้องทำอะไร แล้วฉันก็เคยทำเดิมๆมาตลอด แล้วมันก็ไม่ได้ ผลลัพธ์อะไรที่ดีขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการมองมุมมองใหม่อะค่ะว่า เขาเรียกว่าไง ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า เรากำลังจะเปลี่ยนเขาให้เป็นบวก คือเราไม่ได้ปล่อยให้เขาเป็นลบ แล้วก็จบที่ลบอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเรายืนยันว่าเราจะเปลี่ยนเขา จักรวาลหรือว่าพลังงานต้นกำเนิดเนี่ยเขารู้ว่าเรามีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ตรงเนี้ย เขาก็จะส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือวัตถุดิบ ผู้คนกัลยาณมิตรบางคนหรือข้อความบางอย่างมาบอกเราว่า คุณลองทำอันนี้สิ เรียนรู้อันนี้สิ แล้วมันจะพาคุณไปเจอคำตอบ ที่คุณต้องการ ก็คือขอให้เรามีความเชื่อค่ะ แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็ต้อง feedback กลับมาด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราลงมือทำอ่ะ มัน work หรือไม่ work นะคะ เดี๋ยวอาจจะงงนิดนึง แต่เดี๋ยวออยจะยกตัวอย่างให้ฟังให้เป็นรูปธรรมนะคะว่า มันคือยังไงเนาะ ข้อ 5 ก็คือ grow grow ก็คือ การทำซ้ำๆอะค่ะ เพื่อเติบโต แล้วก็ต้องทำอย่างสนุกด้วยนะ ทำให้รู้สึกว่า เราเป็นเด็กอีกครั้งนึงอะค่ะ คือเหมือนมีโจทย์ปัญหามาแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากแก้มันอะ แต่โดยที่วิธีการของการแก้เนี่ย เราก็ใช้ปัญญาญาณหรือสัญชาตญาณว่าฉัน sense ฉันบอกว่าฉันต้องลงมือทำวิธีเนี้ย ในเมื่อทำลงไปแล้ว สมมติว่ามัน work ก็โอเคนะ มันก็คือ perfect เลย แต่ถ้ามันไม่ work ฉันพลาดอะไรไป แล้วมีโอกาสอะไรใหม่ไหม มีการทดลองอะไรใหม่ไหมให้ลองทำ ให้เราเรียนรู้เหมือนเราเป็นเด็กอะค่ะ คือผิดก็ได้ ถูกก็ดี อย่างนั้นนะคะ เนาะ มันก็คือการเติบโตของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ วงจรมันมีแค่นี้แหละ 5 ขั้นตอน เราก็จะได้ความคิด เปลี่ยนจากลบไปเป็นบวก นะคะ แล้วในขณะเดียวกันเราก็จะ growth ขึ้น คือเราโตขึ้นในเรื่องของความคิด นะคะ ที่เป็นความคิดบวกให้กับตัวเอง อ่ะ คราวนี้เอายกตัวอย่างเนาะ ให้มันเห็นชัดมากขึ้นก็คือ ยกตัวอย่างตอนนี้ที่ออยมีภาวะแบบ fall in love เนาะ เหมือนเราอะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งเนาะ คราวนี้มันก็จะมีภาวะที่เราแบบทำไมเขาไม่สนใจเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยกตัวอย่างนี้เพราะว่ามันเห็นง่ายแล้วมันก็เกิดกับตัวอยู่เนาะ <coughs> โอเค คือพอเรารู้สึกว่าเขาไม่สนใจเราอะเรารู้สึกนอยละ รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่มีคุณค่า เนาะ คราวนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ ไอ้ไม่มีคุณค่าเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ เกิด ในขณะที่เราเจอคนคนนั้น แต่มันอาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้ เพียงแต่ว่าเราไม่เคยรู้ตัวว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยเห็นค่าตัวเอง นึกออกไหมคะ คือเราเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วอยู่กับตัวเองไม่ได้ คนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าใคร เขาไม่ได้มีหน้าที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ นึกออกไหม เรามีหน้าที่ทำให้เรามีความสุข แต่เมื่อเราไม่เจอสถานการณ์ที่มีความคิดลบแบบเนี้ยไม่เจอสถานการณ์ที่เป็น fall in love อะเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราอะเฮ้ย เรายังไม่เห็นค่าตัวเองนะ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันเข้าใจว่าฉันเห็นค่าตัวเองตลอด อันนี้คือบททดสอบจากจักรวาลที่มาบอกว่า คุณน่ะเห็นค่าตัวเองแล้วจริงๆหรือเปล่านึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลามีความคิดลบอันนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนคิดว่ามันคือ test นะมันคือแบบ my test to the world อะคือแบบเป็น <laughs> เขาเรียกว่าไง เป็นบททดสอบที่จะทำให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ เนาะโอเค อ่ะสมมติว่า observe มาว่า พอเขาไม่สนใจเราเนี่ยเราเริ่มรู้สึกแล้วว่า เรานอยเนาะเรารู้สึกแบบ ไม่มีความสุขอะรู้สึกว่าอยากให้เขาสนใจเรามากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขา เติมเต็มความสุขให้เราเนาะคราวนี้เราก็ฟีลได้ไหมล่ะเรารู้สึกไงเสียใจ รู้สึก นอยไม่อยากทำอะไรรู้สึกอยู่แต่กับโทรศัพท์ดูข้อความว่าเขาจะส่งมาไหมหรือว่า รู้สึก ไม่อยาก ทำกิจกรรมที่เราเคยทำแล้วสนุก อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราจดจ่ออยู่กับโฟกัสอยู่กับความรู้สึกตรงนี้เนาะโอเค คือมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ดีหรอกค่ะแต่ว่า มันทำให้เราเรียนรู้เขาอะ ยอมให้ทุกอารมณ์ผ่านเข้ามาในชีวิตอะค่ะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเพื่อเรียนรู้เขาแล้วไปต่อ นะคะ โอเคแล้วก็ข้อ3 reflect ออกมาให้ได้ว่าอ๋อความรู้สึกที่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเราอะ ยังไม่ได้ เติมเต็มตัวเองให้เต็มที่ให้เต็มก่อนเราเป็น ผู้หญิงที่ตอนนี้มีความขาดแคลนความรักที่ต้องการให้คนอื่นมาเติมให้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเราต้องทำก็คือเราอะต้องเติมให้ตัวเองจนเป็นน้ำเต็มแก้วให้ได้ก่อนนะคะ เรามีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของตัวเอง ไม่มีใครสามารถทำแทนเราได้ พอเรา reflect ตรงนี้ออกมาได้เราก็รู้สึกว่าโอเค ฉันต้องลงมือทำอะไรสักอย่างที่เป็น passion ของฉันนั่นแหละ นะคะถามว่าขั้นตอนการลงมือข้อที่4เนี่ย รู้ว่า ฉันต้องเติมเต็มความรักให้ตัวเองโดยการที่ฉันน่ะจะต้องลงมือทำ passion ฉันจะถึงรู้สึกว่าฉันมีคุณค่า นะคะ ออยก็เลยต้องมาแบบลงมือ ตั้งใจทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งตั้งใจหาข้อมูลทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราก็แบบ ไม่มีความสุขไม่มีเป็น กิจเขาเรียกว่าอะไรไม่มีความรู้สึกอยากจะทำอะไรเนาะ คราวนี้ตอนเราลงมือทำเนี่ยมันก็เป็นสัญชาตญาณแหละว่า เราก็ต้องเรียนเราก็ต้องบอกเล่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตรงนี้แล้วก็ คิดว่าการลงมือทำอะไรแบบเนี้ย น่าจะเป็นการเติมเต็มความสุขให้เรา นะคะ ออยจะรู้ก็ต่อเมื่อข้อ5หลังจากที่ออยทำวิดีโอเสร็จหลังจากที่ออยได้ ทำสิ่งที่ออยคิดว่าเป็น passion ของออยอะ แล้วออยมีความสุขไหมออยรู้สึกออย growth ออยโตแล้วออยสามารถกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เป็นออยได้ไหม และเราก็ปล่อยวาง การโฟกัสการ fall in love ตรงนั้นไป อันนี้คือการทดลองของออย แล้วออยคิดว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ถ้าสมมติอันนี้มันไม่ใช่จริงๆ อย่างน้อยเราเริ่มระลึกแล้วว่าเรารู้สาเหตุแล้วว่าทำไมเราถึง อยู่ในภาวะ fall in love แบบนั้น จริงๆออยว่าภาวะ fall in love อะมันน่าสนใจนะทุกคน เพราะว่า มันเป็นแรงดึงดูดที่ขับเคลื่อน โฟกัสเราออกไปได้ง่ายมากอะค่ะ แล้วมันก็ค่อนข้างจะขับ เป็นแรงขับที่แรงแล้วก็ เร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ ฝืนหรือว่าเราสามารถใช้ตรง เทสตรงนี้ไปเป็น ตัว เขาเรียกอะไรตัวฝึกความเข้มแข็งความอดทน ความที่เราจะสามารถกลับมาโฟกัสกับชีวิตตัวเองได้เนี่ย ถ้าเราทำได้อะ มันก็คือเติบโตไปอย่างรวดเร็วเลยนะ เพราะว่า ยิ่งมันมีแรงดึงเท่าไหร่ แล้วเราดึงตัวเองกลับมาได้มากเท่านั้นน่ะ นั่นแสดงว่าจิตใจเราเข้มแข็งมากขึ้นนะคะทุกคน โอเค พูดถึงพลังงานนะคะ ก็ไปต่อเลยอีกสไลด์หนึ่งเนาะ ก็เป็นซีรีส์เดียวกัน คราวนี้ มันก็เลยจบอยู่ตรงที่ว่า พลังงานเราอะค่ะ จริงๆแล้วอะ มันมีไม่จำกัดนะ เพราะว่าเราสามารถรับจากข้างบนมาได้ คือรับจากพลังงานแหล่งกำเนิด รับจากซอส รับจากจักรวาลได้นะคะ คืออันนี้ถ้าใครแบบยังไม่เข้าใจหรือไม่เก็ตคำว่าพลังงานจักรวาลเนี่ย ก็ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้หรือไปศึกษามาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็ตตรงนี้มัน อธิบายไปมันก็จะไม่เข้าใจอะค่ะ แล้วก็จะแบบพูดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค จริงๆพลังงานเรามีไม่จำกัด นะคะ คือเราไหลมาเราสามารถรับมาจากข้างบนลงมาเรื่อยๆได้ แต่นั่นหมายถึงว่า ตัวแหล่งกำเนิดข้างบนนะคะ เขาจะให้พลังงานกับเราก็ต่อเมื่อเราซิงก์กับเขา คือเราอ่ะจะต้องทำตัวให้มันมี vibration หรือการสั่นสะเทือน หรือ พลังงานที่เป็นคลื่นเดียวกับเขาอะเราถึงจะรับมาได้ตลอด เพราะฉะนั้นก็อะไรก็ตามก็คือ เรามีหน้าที่เซฟพลังงานของเราไปใช้ประโยชน์ในสิ่งที่มันถูกต้อง นะคะ ก็คือสิ่งที่มันเป็นเชิงบวกทั้งหมด คราวนี้สิ่งที่มีเชิงบวกมีอะไรบ้าง ข้อแรกออยขอเริ่มที่ belief นะคะ ออยแปลว่าเป็นความเชื่อที่เที่ยง หมายถึงว่าถ้าณตอนนั้นความเชื่อที่เที่ยงคืออะไร คือความเชื่อที่ เราเชื่อแล้ว เราสามารถได้ว่าเรามีความสุข ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น แต่เป็นความสุขที่มันไม่ใช่ความสุขแบบไร้สาระนะคะ ไม่ใช่แบบว่า เช่น ความสุขแบบ ไปเที่ยวล้านลาแล้วมีความสุข แล้วก็ได้กินอาหารอร่อยที่มันอาจจะไม่มีประโยชน์แต่มันอร่อย อันนี้มันคือ มันไม่ใช่ความเชื่อที่เที่ยงอะค่ะ ความเชื่อที่เที่ยงเนี่ยก็คือความเชื่อที่มันมีความสุขและมีประโยชน์กับชีวิตเราด้วย คราวนี้ในกรณีที่เรายังไม่รู้ว่าเราเชื่อเนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ย เราก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรคนที่อยู่เหนือกว่าเราคนที่เป็นไอดอลเราดูวิธีคิดของเขาดูความเชื่อของเขาว่าที่เขาประสบความสำเร็จแบบนี้แบบที่เราชอบเนี่ยเขามีความเชื่อยังไงเราก็ไป เรียนรู้ไปเลียนแบบวิธีคิดวิธีความเชื่อของเขามานะคะแล้วก็ adapt ก็คือดัดแปลงให้มันเป็นของเรา นะคะ โอเค ต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของ trust ก็คือการมั่นใจ มั่นใจจากพลังงานแหล่งกำเนิดข้างบนมั่นใจในจักรวาลที่ยังไงยังไงเขาก็ไม่ทิ้งเราอะค่ะเพราะว่า เราทุกคนอะออยบอกแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วมันคือเกิดมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันอยู่แล้วอะแล้วก็รอวันที่จะมารวมกันในสักวันหนึ่ง แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลด้วยนั่นไงก็จักรวาลก็ไม่มีทางทิ้งเราแหละเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเกิดในชีวิตเราบางทีมันไม่ดีมันไม่ work เนี่ยก็อย่างที่บอกนะมันคือ test นะคะทุกคนที่ทุกคนจะต้องแบบ แก้โจทย์ให้มันเป็นบวกให้ได้อะแล้วคุณก็จะได้รับ อะไรอะไรดีๆมากขึ้นเนาะ trust ก็คือให้มั่นใจว่า บางทีมันจะมี การอยากลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่ นะคะแต่ก็อย่างที่บอกถ้าเรามั่นใจอ่ะเราก็สัญชาตญาณของเราไปเลยว่า อันนี้แหละ มันน่าจะใช่ คือการลงมือทำ ถึงแม้มันเฟลอะค่ะมันได้อะไรอยู่แล้วอะมันได้อะไรมากกว่าการที่ไม่คิดจะทำอะไรหรือไม่ลงมือทำอะไรอยู่แล้วอะค่ะ เนาะก็ขอให้มั่นใจว่าถ้าเราอยู่ในความเชื่อที่ถูกต้องความเชื่อที่เที่ยงอะ การคิดของเราอะมันมีคุณภาพอยู่แล้วและเพราะฉะนั้นการลงมือทำอะก็คือ just doing ก็คือทำไปเลยแค่นั้นนะคะ พอเราทัชเสร็จเราลงมือทำเสร็จก็คือเรา grow นะคะ grow แบบตัว R เนาะ grow ก็คือเราจะรู้สึกเจริญจากภายในคำว่าเจริญจากภายในก็คือ ไม่ว่าจะมีเรื่อง ทุกข์หรือสุขเรื่องสุขเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้กลัวอะไรเท่าไหร่ แต่เรื่องที่มันมีความทุกข์เนี่ยมันจะทำให้เรา grow เติบโตจากภายในคือ no pain no gain นะคะคอนเซปต์นี้มันใช่เลยเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความทุกข์เนี่ยเราจะกลับมาสะท้อนตัวเองค่ะว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนสไลด์ที่ออยพูดไปเมื่อกี้เนาะมันสะท้อนตัวเองเสร็จมันตีแผ่เสร็จว่ามันมี ความเชื่อหรือความคิดอะไรที่มันผิดอยู่กับการใช้ชีวิตของเราอะเราต้องปรับมันนะคะ เนาะเมื่อเราปรับมันได้เนี่ย มันก็คือการเติบโตที่เราจะ สู่ grow เนาะก็คือการส่องแสงสู่ภายนอก เราจะเป็นแบบ shiny อะค่ะเหมือนแสงสว่างที่มีทุกคนอยากอยู่ใกล้เรารู้สึกว่าอยู่ใกล้เราแล้วมีความสุขรู้สึกอยู่ใกล้เราแล้วรู้สึกแบบ เขายิ้มได้เขาหัวเราะได้ อย่างนั้นนะคะก็คือมันออกมาจากภายในเนาะคือถ้าใจเรามีความสุขเหมือนน้ำที่มันเต็มแก้วอะเหมือนเรามีเติมเต็มให้ตัวเองได้ตลอดมีความสุขตลอดอะเมื่อน้ำยังไงน้ำมันก็ต้องล้นออกนึกออกไหมคะล้นออกไปให้คนอื่นอะ เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเราเติบโตจากภายในเรียบร้อยเราก็พร้อมที่ส่องแสงสู่ภายนอกโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องแบบฝืนหรือแบบพยายามแบบเร่งตัวเองให้แบบส่องแสงสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะ แล้วก็ ต่อไปคือการ manifest เนาะก็คือการเนรมิต คือการที่เราจะเติบโต คือเราไม่ควรจะต้องอยู่เฉยอะค่ะ คือยังไงคือเราต้องทำประโยชน์อะไรให้กับโลกใบนี้สักอย่างหนึ่งอะหลังจากที่เราเติมเต็มตัวเองแล้วอะค่ะ นะคะ ความฝันของเรามันจะไม่ได้อยู่แค่เพื่อเราเท่านั้นอะแต่มันจะเป็นความฝันเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเติบโตไปด้วยแล้วก็มีความสุขไปด้วย นะคะ ความฝัน ทำให้เป็นความจริง นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นกฎของ the law of the attraction นะคะคือกฎแรงดึงดูด คือคิดฝันจินตนาการแล้วก็เชื่อ โดยไม่มีเงื่อนไขเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็ ปล่อยวางผลลัพธ์ อินในโปรเซสนะคะแล้วความฝันก็จะเป็นความจริง นะคะคือถ้าเราฝันเรื่องดีอ่ะ มันก็ดีถูกต้องไหมเพราะว่า ฝันดีให้กับคนอื่นๆได้มีประโยชน์พอมันเกิดขึ้นจริงอ่ะ มันเกิดความว่าสุขนะเอาว่ามันเป็นเรื่องของปิติอะค่ะถ้าใครแบบอยู่ทางพุทธก็จะรู้สึกว่ามันสุขยิ่งกว่าความสุขปกติมันเป็นปิติเนาะโอเค ค่ะแล้วก็ love อันนี้มันมาอยู่แล้ว love ตรงนี้มันจริงๆมันคือเมตตานั่นแหละก็คือรักโดยไม่มีเงื่อนไข คือ แค่เขาเกิดมาเป็นคนนะคะ เราก็ต้องรักเขาแล้วอะ นึกออกไหมคะส่วนในเรื่องของแบบ นิสัยไม่ดีขี้อิจฉาริษยาเนี่ย จริงๆถ้าเราอยู่ในเลเวลที่มัน รักคนอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วคิดเที่ยงได้อย่างแบบแม่นยำจริงๆนะ เราสามารถ สะท้อนให้เขาเห็นได้ว่าณจุดนี้เขาไม่โอเคเขาต้องเปลี่ยน โดยอาจจะมีวิธีที่มันแตกต่างกันแล้วแต่ว่าเราคนแต่ละคนเนี่ยเราต้องใช้วิธีไหนบางคนต้องใช้ไม้อ่อนบางคนใช้ไม้แข็งบางคนต้องว่าต้องด่าแรงๆบางคน แค่คุยด้วยเหตุผลเขาก็เข้าใจ อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่า เมื่อเราอยู่ในเลเวลนั้นแล้วอ่ะมันจะรู้ว่าทำยังไงความรัก มันคือต้องทำยังไงให้เขาเติบโตขึ้น ให้คนอื่นเติบโตขึ้นให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นให้เขาเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นเหมือนกับที่เราเป็นนะคะ เนาะ แล้วก็ energy เอาไว้กับ heal อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าอย่างที่ออยบอกว่าเราต้องมีภาวะ ที่มี soul หรือจิตวิญญาณของเราอะอยู่ใน vibration ที่มันสูง พยายามสูงตลอดเวลาเพื่อที่จะรับพลังงาน คือลิงก์กับ universe ได้ดีตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็คือต้องซ่อมแซมอะค่ะ เหมือนเวลาร่างกายเราอย่างเงี้ย อ่อนแอ ไม่สบาย เรายังต้องกินอาหารดีๆ ต้องกินยาเพื่อเสริม ภูมิคุ้มกันร่างกายเพื่อรักษาโรคตรงนั้นไปก็เหมือนกัน จิตวิญญาณเขาต้องการการซ่อมการบำรุงเหมือนกัน นะคะ ก็คือต้อง healing วิธี healing เนี่ย เดี๋ยวออยก็คงต้องพูดในอีกวิดีโอหนึ่งถัดไปแหละ เพราะว่า ค่อนข้างจะลงลึก รายละเอียดเยอะเหมือนกัน ว่าการ heal ในแต่ละส่วนอ่ะมันเป็นยังไงเนาะมันมีวิธีอะไรยังไงบ้างเนาะแต่หลักการก็คือการซ่อมแซมจิตวิญญาณของตัวเองอะค่ะ นะคะ แล้วก็ create อันนี้คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุข ภายในมากๆค่ะอยู่ใน vibration ระดับพลังงานที่มันสูงตลอดเวลา มันจะสนุกมากกับการสร้างสรรค์อย่างเบิกบานเพราะว่า อะไรเข้ามาในชีวิต อะไรที่เข้ามามันไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคแล้วค่ะแต่มันมองเป็นเหมือนของเล่นอันนึงมันมองเป็นเทสอันนึงที่ท้าทายให้เราอะ ทำมันให้สำเร็จแก้ปัญหามันให้เสร็จ แล้วก็ได้ คือ สนุกกับโปรเซสแล้วก็วางผลลัพธ์อะค่ะ เนาะแต่ทุกคนรู้ไหมจริงๆแล้วอะถ้าเราอยู่กับสร้างสรรค์อย่างเบิกบานนะยังไงผลลัพธ์ก็ดีอะ <laughs> ไม่อยากจะบอก โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็พอแค่นี้แล้วค่ะคือตอนแรกว่าจะพูดประมาณ10นาทีแต่ว่าไม่เคยพูดได้ถึง10นาทีก็ปาไป20นาทีแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย